ทิศใต้กันบ้าง นะครับ ด้านทิศใต้เนี่ยทางด้านทิศใต้เนี่ยจะติดถนน นิตโยหรือถนน ไฮเวย์นะครับ ถนนไฮเวย์นะครับ ติดถนนไฮเวย์ซึ่ง รถค่อนข้างที่จะ มากมายนะครับ รถค่อนข้างที่จะมากมาย คุณตาก็จะถ่ายให้ดูถนน นะครับ ตอนนี้ไฟฟ้ายังไม่มานะครับ ตอนนี้ไฟฟ้ายังไม่มา ไฟถนน แต่ว่าบางส่วนก็มาแล้ว แต่ส่วนที่คุณตาเห็นทางตรงหน้าเนี่ย ยังไม่มานะครับ ยังไม่มา เราก็ผ่านไปนะครับ ผ่านไปทาง ต้น ขี้เหล็กนะครับ ดอกสีเหลืองสวยทีเดียว นะครับ ดอกสีเหลืองสวยทีเดียว เราก็ให้ท่านได้ดูไว้ นะครับ ท่านได้ดูไว้ นะครับ แต่ทางด้านเนี้ยทางด้านติดวัดเนี่ย จะมี ติดวัดเนี่ย จะมี ไฟติดแล้ว